สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ มาภารกิจ อำเภอแม่สอด จังหวัดตากคือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ ตอนนี้ กำลังจอดพักรถกำลังออกมาครับ อยู่นครสวรรค์ครับตอนนี้ ก็สิมุ่งหน้าไป กำแพงเพชรพุ่นละครับ แล้วก็ไปจังหวัดตาก ภารกิจเที่ยวนี้ก็ 4 ล้านครับล้านแรก ไปส่งอยู่อยุธยาพุ่นในเมืองพุ่นแล้ว ก็เลย เหลือ3 ล้านครับอยู่ จังหวัดตาก ขึ้นแม่สอดล้านหนึ่งครับ แล้วก็ไปอำเภอวังเจ้าอีกล้านหนึ่ง แล้วก็ อำเภอบ้านตากจังหวัดตากอีกล้านหนึ่งครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อครับพี่น้อง ทางทำงานอยู่ต่างแดนครับ กล้องกัน ปรับคือเก่าเด้อครับเด้อขอโทษขออภัยครับ ผมมีขากล้องคือเก่าครับ อักกระเตือนครับในท้ายคลิปครับ ขึ้นไปก็สิได้เปลี่ยนแหละครับเปลี่ยนหมู่ให้หมู่นอนเปลี่ยนกัน แนวกินก็ได้แซนด์วิชครับตอนเช้าๆนี่แหละครับ ครับโอวัลตินครับ ระยะกิโลเที่ยวนี้ก็1,100 กิโลครับ ออกมาแต่โรงงาน 4 ทุ่มครับ มาครับ ทีมงานเก่าครับ ทีมงานต่อกันยางคือเก่าครับชมบรรยากาศสองข้างทางนำกันนะครับเด้อ จังหวัดตากอำเภอแม่สอดนี่ก็ เฉลี่ยแล้วอาทิตย์หนึ่งเดินทาง อาทิตย์ละเทื่อครับเฉลี่ยนะครับ บางครั้งก็สองเที่ยวครับสองเที่ยวติดเลย พอดีแลนครับสำเนีครับอาทิตย์ละเทื่อครับ แล้วแต่คิวครับแล้วแต่คิวงานครับ อำเภอลาดยาว 22 กิโลครับอำเภอแม่วง55ครับกำแพงเพชร104ลำปาง347กิโล อันนี้บ้านน้องเบนครับมีแนวกินหลายอย่างครับตัวนี้เคยจอดซื้อประจำแต่ก่อนครับ อำเภอลาดยาวในเลี้ยวซ้ายเด้อครับ เป็นตลาดเช้าครับอยู่อำเภอ บ้านน้องเบนนี่ครับ เลี้ยวซ้ายในอำเภอลาดยาวเด้อ เข้าหลายครับทางซ้ายมือนี่ครับ อำเภอแม่เปิ้นอำเภอแม่วง อำเภอซุ่มตาบงในเลี้ยวซ้ายเบิดเด้อครับไปทางอำเภอลาดยาวครับ ซ้ายมือนี่มีแต่ขายของกินนะครับเพียบแล้วของกับเขาครับ แดดก็กำลังเริ่มออกครับ ขึ้นเขากัน ภาวนาอย่าให้มีฝนครับ ขึ้นยากครับ ขึ้นเขา ให้แดดๆแบบนี้แหละครับ สลกบาท 33 กิโลครับ ทักทายเด้อครับเด้อ คอมเมนต์ มาทักทายเล่นเด้อครับเด้อ ติชมได้ครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ บ่าวภาสนั่งถ่ายคลิปอยู่ข้างซ้ายเด้อครับ บ่ได้ขับรถเด้อครับ ได้ถ่ายคลิปเฉพาะตอนที่ นั่งข้างซ้ายนี่แหละครับ